หงส์เดือดดาลแล้ว หงส์ติดต่อเอเจนต์ลุ้นเซ็นเนโต้เสริมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ อะไรยังไงยังจำกันได้ไหมวูดเวิร์ดแข้งสถิติหงส์เซ็นสัญญาร่วมทีมลีกทู เรียบร้อยตาลิเวอร์พูลตัดสินใจเรื่องของอนาคตแล้วหลังยังไม่ต่อสัญญาที่เหลือเพียงแค่1ปีนะ โซบ็อกสไลด์รับต้องปรับตัวเยอะหลังลิเวอร์พูลเปลี่ยนกุนซือในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางด้านของกิฟบีสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังรายงานข่าวเลยว่าลิเวอร์พูลกำลังที่เดินหน้าหาทางคว้าตัวเปโดเนโตรปีกตัวจี๊ดทีมชาติโปรตุเกสของทีมวูฟแฮมตันวันเดอร์ทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกมาเสริมทัพโดยได้ติดต่อไปยังเอเจนต์เพื่อจะสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมกันแล้วโดยแหล่งข่าวเปิดเผยได้ว่าลิเวอร์พูลติดต่อไปหาทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์รวมถึงตัวแทนของเนโต้แล้วเพื่อจะหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการที่จะคว้าตัวซึ่งดาวเตะในวัย 14 ปีรายนี้ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วยังคงเหลือสัญญาอีกถึง 3 ปีนอกจากนี้ยังคงมีการอ้างได้ว่าจอช เมเดสเอเจนต์ส่วนตัวของดาวเตะรายนี้กำลังผลักดันที่จะให้นักเตะในความดูแลของตนนั้นย้ายทีมไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยมีทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลที่ยังคงสนใจอยู่รวมถึงสเปอร์นะฮะที่พร้อมจะร่วมวงแย่งตัวในช่วงซัมเมอร์นี้อีกหนึ่งทีมทั้งนี้แหล่งข่าวระบุเลยนะว่าอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่กำลังพิจารณาอย่างจริงจังว่าจะยื่นข้อเสนอเพื่อจะคว้าตัวเนโต้หรือไม่แต่คาดกันว่าวูฟตันวันเดอร์จะยังต้องการค่าตัวอยู่ประมาณ 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,820 ล้านบาท ตามเดิมเนื่องจากเหลือสัญญานะฮะอีก 3 ปีในครั้งนี้ อะไรยังไงเบน วูดเบิร์ตอดีตกองกลางดาวรุ่งของเจ้าของสถิติอายุน้อยที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลเส้นทางชีวิตพเนจรล่าสุดได้เซ็นสัญญาในการร่วมทีมลีกทูอย่างทางด้านของซัลฟอร์ดซิตี้ FC ในครั้งนี้แล้ว โดยวูดเวิร์ดเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่เรียกว่าอายุน้อยที่สุดประตูทำประตูให้ลิเวอร์พูลได้ในเกมพบกับทางด้านของทันบริดจ์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2016 ซึ่งตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่ 17 ปีกับอีก 45 วันเท่านั้นทำลายสถิติเดิมของไมเคิลโอเว่นในครั้งนี้ลงได้แม้ว่าจะได้รับค่าความคาดหมายว่าเจ้าตัวนั้นจะก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของทีมชุดหงแดงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มาเจออาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ตอนนี้พัฒนาการไม่ต่อเนื่องพอหายเจ็บกลับมาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปถึง 4 ครั้งก่อนท้ายที่สุดแล้วเขาจะโดนปล่อยตัวออกจากทางทีมแอนฟิลด์ถาวรในช่วงปี 2 วูดเวิร์ดเนี่ยปัจจุบันอายุได้ 24 ปี ใช้เวลาไป 2 ฤดูกาลล่าสุดกับทางด้านของเปรสตันนอร์ทเอนด์ในลีกแชมเปี้ยนชิพแต่กลับมามีบทบาทเพียงเล็กน้อยจนถูกปล่อยตัวออกอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ทางนี้ข่าวโรบินสันนายใหญ่ซัลฟอร์ดซิตี้ FC เชื่อว่าเขาจะสามารถสร้างความมั่นใจและก็ดึงเอาศักยภาพของวูดเวิร์ดกลับมาได้อีกครั้งสำหรับทางด้านของวูดเวิร์ดนั้นผ่านการเล่นกับทางทีมชาติเวลส์ไปแล้วมากถึง 11 ครั้งแต่ว่าหนล่าสุดต้องย้อนกลับไปถึงปี 2021 ในครั้งนี้กันเลยทีเดียวนะ โดยอยู่หรือไปสตาร์ลิเวอร์พูลตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องอนาคตหลังยังไม่ต่อสัญญาที่เหลือเป็นแค่1ปีโดย HITC สื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานข่าวว่าเฟอร์จิล ฟานไดค์ประกันหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลยังต้องการต่อสัญญาออกไปหลังจากที่เหลือสัญญาเป็นแค่1ปีและมีข่าวว่าบรรดาทีมเงินหนาจากนั่งของฝั่งลีกซาอุดิอาระเบียพร้อมจะกระชากตัวไปร่วมงานนะ โดยเฟอร์จิล ฟานไดค์วัย 33 ปีกำลังอยู่ในช่วงพักร้อนหลังจบภารกิจทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในศึกยูโร 2024 ซึ่งเข้าถึงรอบรองชนะเลิศโดยเขาได้ทิ้งท้ายว่าจะขอใช้เวลาทบทวนเรื่องของอนาคตสักพักหนึ่งก่อนจะกลับมารายงานตัวกับลิเวอร์พูลโดยหากฟานไดค์ยังตกลงกับลิเวอร์พูลไม่ได้จนถึงเดือนมกราคมนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมใหม่ทันทีเนื่องจากว่าเหลือสัญญาไม่ถึง 6 เดือนตามกฎบอสแมนแต่ล่าสุดนั้นแหล่งข่าวระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ได้คุยกับทีมอื่นเลยตลอดช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนี้เองยังอ้างว่าฟานไดค์ต้องการเจรจากับลิเวอร์พูลก่อนเป็นทีมแรกและขณะที่จานบริก้าดิมาซิโอนักข่าวชื่อดังก็ยังระบุไปในทางเดียวกันบอกว่าดาราทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้น่าจะยังไม่ย้ายทีมนักเตะในช่วงตลาดรอบนี้อย่างแน่นอนโดยดิมาซิโอทิ้งท้ายว่าฟานไดค์จะเป็นส่วนสำคัญในการ ยุครอยต่อระหว่างเจเกนครอฟกับอาร์เน่ สล็อตทำให้ลิเวอร์พูลน่าจะรั้งตัวเอาไว้อย่างน้อย1ฤดูกาลเพื่อจะเป็นตัวเชื่อมและก็ถ่ายทอดแนวความคิดให้กับทางด้านของกุนซือคนใหม่ในครั้งนี้ไม่ช้าก็เร็วๆนี้ อะไรยังไงโดมินิค โซบ็อกไลกองกลางลิเวอร์พูลยอมรับเลยนะว่าการมาของอาร์เน่ สล็อตเพื่อจะแทนที่เจเกนครอปมันไม่ใช่เรื่องง่ายของทุกฝ่ายในการปรับตัวในครั้งนี้โดยการนี้โดมินิค โซบ็อกไลกองกลางฮังการีของลิเวอร์พูลยอมรับเลยว่าการมาของอาร์เน่ สล็อตเพื่อจะแทนที่กุนซือคนเก่าที่ทำทีมมานานมากถึง 9 ปีอย่างเจเกนครอปไม่ใช่เรื่องง่ายของทุกฝ่ายในการปรับตัวแต่ก็กำลังตื่นเต้นไปกับอะไรใหม่ๆและก็การเตรียมความพร้อมเพื่อจะลุยฤดูกาล 2024 ในช่วงเดือนหน้าโดยกัปตันทีมชาติฮังการีได้กล่าวเลยนะว่ามีความแตกต่างกันนิดหน่อยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้งทางการเล่นและก็วิธีการเล่นที่เราครอบครองบอลและการตั้งรับแบบไม่มีบอลในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ทุกคนในทีมงานเบื้องหลังของอาร์เน่ สล็อตเราเองนั้นกำลังทำความรู้จักกับพวกเขา ผมคิดว่าทุกคนพอใจกับมัน และเราเองนั้นก็กำลังตั้งตารอคอยในครั้งนี้ มันค่อนข้างจะเข้มข้น แต่เราก็มีหลายสิ่งที่ต้องทำ และเราจำเป็นต้องซีเรียสกับฤดูกาลนี้เช่นเดียวกัน โดยเจ้าของ 7 ประตูซีซั่นก่อนได้กล่าวเสริมนะว่ามันจะดีขึ้นเสมอ ปีที่แล้วจบอันดับที่ 3 และคว้าแชมป์คาราบาวคัพ ปีนี้แชมเปี้ยนลีกกลับมาอีกครั้ง เราได้กลับไปในที่ที่ควรจะอยู่ และเราต้องแสดงตัวกับที่นั่น รวมถึงสู้เพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งในครั้งนี้ ผมกำลังรู้สึกดีเป็นอย่างมากเลยนะกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ เกมสำคัญก็กำลังรอเราอยู่ ฤดูกาลสำคัญความท้าทายใหม่ ผมคิดว่าทุกคนต่างก็พร้อม ทางนี้ลิเวอร์พูลของสล็อตเนี่ยเริ่มต้นปรีซั่นไปเพียงแค่การเตะเกมไม่เป็นทางการ ซึ่งพ่ายต่อเปรสตันนอร์ทเอนด์ไป 0-1 โดยตอนนี้พวกเขายกพลออกไปทริปที่สหรัฐอเมริกา เพื่อจะลงเล่นในเกมปรีซั่น 3 นัด โดยจะเริ่มต้นกับด้านของฝั่งเรอัลเบติสและตามด้วยเกมใหญ่น่าสนใจทั้งอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ในครั้งนี้ ไมเคิล โอเว่น อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลแสดงความเป็นกังวลว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสตกต่ำเช่นเดียวกับแมนยูหลังจากที่เดวิดมอยเข้ามาคุมแทนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในครั้งนี้ โดยการนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมเนื่องจากว่าเจอร์เก้นคล็อปประกาศลาออกหลังจบซีซั่นที่ผ่านมาเพื่อจะพักผ่อน 1 ปี โดยหงส์แดงหันไปคว้าตัวสล็อตกุนซือชาวดัชของทีมเฟเยนูร์ดมานั่งเก้าอี้แทนนะหลังอดีตต้นสังกัดสูญเสียผู้จัดการทีมฝีมือดีชาวเยอรมัน โอเว่นก็แสดงความเป็นกังวลบอกว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสตกต่ำเหมือนแมนยูหลังจากที่ทางด้านของเซอร์เฟอร์กี้วางมือโดยที่ผีแดงเลือกดึงมอยส์มาเป็นนายใหญ่ทีมใหม่จากทางด้านของเอเวอร์ตันมาร่วมทีมแทน ผมกลัวว่ามันจะมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะตกต่ำเหมือนแมนยูตอนที่พวกเขาแต่งตั้งเดวิดมอยแต่ผมหวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้น อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเอ่ยนะฮะโดยช่วงเมื่อซีซั่นใหม่เนี่ยเริ่มต้นทุกคนก็จะมองในแง่ดีถึงผู้จัดการทีมคนใหม่และก็แนวทางการเล่นแบบใหม่ๆรวมทั้งนักเตะใหม่ 1 หรือว่า 2 ราย แต่ผมไม่คิดนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบหมดจด ผมไม่คิดนะว่าเขาจะเล่นในแนวทางที่ต่างไปจากวิธีของลิเวอร์พูลในเวลานี้ แต่แน่นอนนะว่าแฟนๆลิเวอร์พูลทุกคนจะเครียดเมื่อมองถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนยูและก็อาร์เซนอลหรือแม้กระทั่งเชลซีและก็ทันทีที่มันเริ่มตกต่ำมันยากที่จะกลับมาได้ในครั้งนี้ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ถูกจับภาพได้ว่ากำลังพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับจูดเบลลิงแฮมเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดที่เมืองลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกาจนโดนแฟนบอลแซวในโลกออนไลน์บอกว่าเอเจนต์จูดกำลังปฏิบัติการโน้มน้าวเพื่อนซี้จากลิเวอร์พูลรายนี้ซึ่งเทรนต์ได้เวลาพักร้อนหลังเสร็จสิ้นภารกิจยูโร 2024 กับเพื่อนซีแต่พอดีเพื่อนซีรายนี้ดันสังกัดเรอัลมาดริดที่เขาตกเป็นข่าวด้วยส่งผลให้แฟนบอลในโลกออนไลน์ต่างก็พากันแชร์ภาพดังกล่าวพร้อมแคปชั่นประมาณว่าเอเจนต์จูดกำลังเริ่มปฏิบัติการโน้มน้าวเทรนให้ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบลสำหรับด้านของเชนมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลถึงปี 2025 ซึ่งลิเวอร์พูลเองก็กำลังพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่โดยข่าวบอกว่าจะทุ่มค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับทางเทรนฝากอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์ในครั้งนี้ยาวๆเลยนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ